สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีทั้งหมด สี่ ชิ้นค่ะ และพี่แป้งจะบอก trick ทุกอย่างนะคะ ในการรับของฟรีทั้งหมดนี้นะคะ ว่าทำยังไงบ้าง ซึ่งชิ้นแรกนะคะจะเป็นกอบบินนะคะน้องๆเขาแจกทั้งหมด หนึ่งแสน ชิ้นนะคะ บอกเลยว่าทำไม่ยากค่ะ ของแต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ สี่ ชิ้นเนี่ยใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ เราไปดูชิ้นที่สองกันว่าเป็นอะไร มันก็คือชุดเซ็ตนะคะน้องๆที่จะเป็นแบบสูทแจ็คเก็ตแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าแจก หนึ่งแสน ชิ้นเหมือนกัน ใครที่อยากได้ก็ต้องทำแล้วแหละ ชิ้นต่อไปนะคะน้องๆจะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์สำนักข่าวนะคะของ บี บี ซี นะคะ ซึ่งเป็นสำนักข่าวของต่างประเทศนั่นเองค่ะ และชิ้นนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะน้องๆเป็นแว่น VR นะคะ ที่เป็นสีแบบหูยเหมือนโฮโลแกรมอะไรแบบนี้นะคะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายแจก หนึ่งแสน ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ซึ่งบอกเลยว่า map นี้เนี่ยมัน bug นิดนึงนะคะน้องๆ ฉะนั้นฟังคลิปพี่แป้งให้จบด้วยนะ เมื่อน้องเข้ามาให้น้องกดสตาร์ทได้เลยนะคะ หากน้องๆเข้ามาแล้วขาน้องขยับไม่ได้เนี่ย ให้น้องๆทำการรีตัวนะคะ หากขยับไม่ได้อีกก็รีจนกว่าตัวน้องๆเองเนี่ยจะขยับได้นั่นเอง นี่คือหนึ่งในการที่มัน bug นะคะน้องๆ จากนั้นเนี่ยของฟรีแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นใช่ไหมคะ จะต้องใช้ หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ ในการแลกของแต่ละชิ้น ซึ่งเหรียญเนี่ยจะมีให้น้องๆเก็บภายใน map อยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันจะมีหลายด่านมากๆเลยนะคะให้น้องเก็บแต่ด่านนี้เก็บง่ายที่สุดนะคะ ซึ่งเป็นด่านหลัก สมมติว่าน้องๆเนี่ยเก็บได้แล้วครบหนึ่งร้อยเหรียญนะคะน้องๆก็นำมาแลกเพราะน้องๆแลกหนึ่งร้อยเหรียญเหรียญมันจะหายไปเลยนะคะ น้องๆสามารถไป minimap อื่นๆ แล้วก็ไปเก็บเหรียญได้ด้วยนะคะ สมมุติว่าเก็บเหรียญแรกหมดแล้วแล้วมันยังไม่รีเหรียญมาให้น้องๆเนี่ยก็มาเก็บในด่านอื่นก็ได้ค่ะ หรือว่าจะออก map เข้าใหม่แล้วมาเก็บใหม่ก็ได้ ซึ่งอันที่สองสมมติพี่แป้งเก็บมาได้หนึ่งร้อยเหรียญพี่แป้งก็นำมาแลกแว่น VR ซึ่ง map มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะคะเพราะพี่แป้งเก็บจากด่านอื่นแล้วพี่แป้งออก map แล้วเข้าใหม่เหรียญพี่หายด้วยนะคะน้องๆก็ลองทำดูนะคะ แนะนำว่าเก็บด่านแรกเนี่ยได้เหรียญเยอะที่สุดแล้วก็ไวแล้วก็ง่ายที่สุดนะคะน้องๆลองออกเข้าใหม่จนกว่าเหรียญจะกลับมานะคะน้องๆก็เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าน้องๆจะมีหนึ่งร้อยเหรียญแล้วก็แลกนะคะ มันจำกัดมากที่สุดคือหนึ่งร้อยเหรียญต้องแลกก่อนนะคะ แล้วค่อยเก็บใหม่